ขอเสียงคนบ่ถืกเลขแหน่ค่ะ สิว่าสิ
ขอเสียงคนบ่ถืกเลขหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เอาไปนำกัน มันสิได้เว้าละ บ่ต้องเว้าหลายเทื่อ
เออ
แล้วสิคิด
เพิ่นให้ซื้อ 45 คือบ่ซื้อนำเพิ่นเจ้า
ก็เลขบ่มักเนาะ
ฮะ
เลขบ่งาม
อ๋อ อันนี้แขนขาอ่อนแรงตัวนี้
เข้าไปโลด เออ
45 กับ 84 น่ะ มันเป็นเลขที่บ่งามเลย
แม่น ไผก็บ่ซื้อ อยากซื้ออยู่เนาะ
เออ ให้ซื่อๆ ข้อยก็ยังว่า หู จะมันขี้ร้าย คือกันกับ 00 น่ะแหล้วเนาะ โอ้ย
45 เลขพี่น้อง
ออก 45 พะนะ
ออก 45 ก็ได้เลขก็ได้
ว่ามันเป็นจังได๋ โลนจะมาหัวหลับตับใหม่ แล้วเราไปบัดนี้
แล้ว สวัสดีครับ สดไปโดนแล้วนี่
สวัสดีครับ เจ๊จินดา
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พ้อกันกับพี่บ่าอีกแล้วพี่น้อง ขอเสียงคนบ่ถืกเลขนะคะ
ไผถืกอยู่ คือบ่ถืก
ขอเสียงคนบ่ถืกเลขเด้ เพราะว่าเลข 45 มันเป็นเลขที่บ่งาม มันเป็นเลขที่ขี้ร้าย
ก็ว่า 45 37 แม่งตะคัก
โอ้ย เป็นเลขที่ขี้ร้าย แล้วก็เป็นเลขที่บ่งามค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดบ่ถืกเลขขอเสียงหน่อยค่ะ วันนะเขามาแล้วกดแชร์ให้นำนะคะพี่น้องนะคะ งวดสิวันที่ 1 ธันวานี่เฮาต้องถืกอย่างเดียว เพราะว่าเฮาสิถืกฉลองปีใหม่ ข้อยสิให้เม็ดเดียวเลยพะนะ <laughs> งวดมันก็แล้วข้อยฝันสี่พี่น้อง สี่คักคัก ข้อยเห็นฝันเห็นงัวตายเนาะ ฝันว่าต้นไม้น่ะล้มมาทับงัว แต่ว่างัวมันบ่ตาย แต่ว่าในหลังงัวน่ะมีแต่เลข 4 แดงพื้อๆ พื้อๆ ข้อยก็ซื้อ 44 มันไปเสียกออก 45 <laughs> นี่แหละตัวข้อยบ่มัก 45 นั่น เออ นะคะ เอานะคะ ผู้ใดบ่ถืกเลขก็บ่ต้องเสียใจนะคะ พี่น้องนะคะ ความรักก็เหมือนหวยนะคะ ผิดหวังกี่ครั้งก็ยังไม่เข็ดพะนะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ คนบ่ถืกเลขพะนะ งวดนี้จังใดกะจังๆ เลยค่ะพี่น้อง ในความมักในใจเนาะ เอาเลขผู้ใดก่อนนี่
มาเลยกิน เจ๊จินดาแล้ว มักตัวใดก็เอาตัวนั้นตัวแล้ว
เอาเลขข่อยมักตัวเดียว
มักตัวเดียวบ่
มักตัวเดียวเลย บ่มักหลายตัว ข่อยมักสอง
เลขฝันเลขมัก
เลขอะ เลขแน่ๆ เลขฝันข่อยนี่ล่ะ ข่อยฝันไว้ตั้งแต่มื้อคืนมื้อเลขออก ข่อยบอกว่า อีหยังคือสิมาฝันได้ตัวนี้จังซี่นะค่ะ บัดนี้นี่ พอเอามาเสี่ยงแล้ว ฝันว่าไปต้นโพธิ์คือเก่าล่ะว่าซั่น ไปแล้วเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นนะ ซื้อไว้ในเด้อเพิ่นว่า เอาเลยเด้นี่
งั้น
ซื้อไว้แน่
ซื้อไว้แน่เด้อ เพิ่นว่าจังซี่ มีคนฮ้องบอกว่าจังซั่น 729 มีแค่นี้
นี่เลขฝันเจ๊จินดา
อันนี้เลขฝัน 729 729 ตัวเดียวเลย มีแค่นี้ค่ะ บ่มีตัวอื่นมาไปปน
อันนี้คือเป็นเลขความฝัน
แม่น
ฝันต่องวด
ฝันต่องวด
ได้
ได้ 729
ได้ 729
แม่น
อันนี้เป็นเลขความฝันของ
เป็นเลขความฝัน
ฝันต่องวดนะครับ
บัดนี้เลขลับมุก บ่แม่นลับร้อยเอ็ดเนาะ ลับร้อยเอ็ดเพิ่นส่งมางวดบางแล้ว เพิ่นส่งมา 145
อันนี้ก็
ลับร้อยเอ็ด
ลับร้อยเอ็ด
แม่น
ได้มาจากงวดจากนั่นแหละครับ
เพิ่นน่าก็ส่งมางวดแรก อันนี้งวดที่สอง
ฮะ
เพิ่นน่าก็ส่งมางวดแรก อันนี้เป็นงวดที่สอง
งวดแรกเพิ่นให้มาตัวใดครับ
145
145
แม่น
ตรงๆ นั่นน่ะ
แม่น
เจ้าคือบ่ซื้อ
ข่อยบ่มัก 45 เลขขี้ไล่แหม 4584 น่ะสิ เป็นเลขที่ข่อยบ่มักเลย
เออ
ออกข่อยก็บ่เสียใจกับพี่น้องนะ เพิ่นส่งมา 145 เพิ่นว่าจังซั่น
หนึ่ง
ซื้อไว้ในเด้อว่าซั่นเด้ นั่นนะคะ งวดนี้เพิ่นส่งมาแล้วเมื่อเช้านี้ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะ เพิ่นส่งมาให้เจ๊จินดาส่วนโต
ครับ
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อไว้แน่เพิ่นนะ เผื่อมันแม่น เพิ่นส่งมา 386 ตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วบ่ครับ
แม่น
ลับร้อยเอ็ด
ลับร้อยเอ็ด 386 นั่นนะคะ
ตรงไกลจากร้อยเอ็ด
โทรมาจากทางไกลอยู่ในไลน์แหละ แต่ว่าบ่กล้าเปิดไลน์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่งมาให้ 386 นี่แหละค่ะ
ตัวเดียวเม็ดเดียวแล้วบ่ครับ
เม็ดเดียวเลย
สามตัวหางเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
งวดเมื่อกี้แกก็ส่ง
ส่งมาให้ 145
อ๋อ
เป็นเลขที่ขี้ไล่ เป็นเลขบ่งาม
ลับร้อยเอ็ดนะครับ
ก็เลยบ่เอามาฝากเอฟซี เขาว่าเลขในใจมันสิออก 45 จักเทื่อพะนะ <laughs> 20 ปีแล้วพี่น้อง มันเท่ากับโพปีนี่ล่ะ อันนี้ลับร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นครั้งที่สองเนาะ
เป็นครั้งที่สองวันนี้ค่ะ
ครั้งแรกเพิ่นให้
145
ครั้งที่สอง
386
386
นะคะ
งามเลยเนาะ งามเนาะ
เพิ่นส่งมาเมื่อเช้านี่ค่ะ
ครับผม
โอ้ ส่งต่องวดเลยเนาะครับ
ต่องวด
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเจ้าของร้านทอง เพิ่นว่าเพิ่นถืกเลขซุงวด เพิ่นว่าเห็นเจ๊จินดาบ่ถืกเลขจักเทื่อ เพิ่นสิส่งมาให้ เพิ่นว่า เพื่อว่ามีดวงนำเพิ่น เพิ่นส่งมาให้งวดแรกก็บ่ถืกนำเพิ่นซ้ำพี่น้อง 145 เพิ่น <laughs> นี่ล่ะค่ะ คนบ่มีดวงส่งมาให้เป็นโตก็บ่ซื้อค่ะ มันไม่งามนะคะ
อันนี้คืองวดที่สองใช่ไหม
อันนี้คืองวดที่สองค่ะ นี่แหละ
ลับร้อยเอ็ด
ลับร้อยเอ็ด
บ่ลับแล้วครับ เปิดแล้ว เปิด
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว นี่ เอา บาดที่นี่
งวดที่สอง
งวดที่สอง
ของลับร้อยเอ็ด
ของลับร้อยเอ็ด แต่ว่าของเจ๊จินดาสิส่วนมากสิแม่นเรื่องลาวเรื่องน้อย บ่พลาด รัฐบาลไทยกะ มึงยานี่ซื้อ 44 ฟัน 4 ตัวเดียว
ครับ
มันกะออก 45 เป็นเลขที่ขี้ร้ายเนาะ ก็เลยบ่ถืกนำหมู่ นี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ เอา
ฮอด8 นาทีไปเดี๋ยวนี้
ไป เห็นว่าอั่นอีหยังก็เอามาฝากมีแค่นี้เลขเจ้ตบท้ายด้วยไปล่าสุดไปไหนเลขผู้ใดมาอีก
อันนี้เลขลับร้อยเอ็ด
เห็นเขาดังๆกันอ๋อ
เลขของเจกิดาน่ะมัก729
อ๋อครับ
729เท่านั้น
เขียนให้เพิ่นได้เพียง729นั่น
729
เขียนไว้ข้างใต้นะ
มีเท่านั้น แต่ว่าเน้นไป29
ป้ายทะเบียนจดจด
อะไรแหละ ได้แค่นั้น เพราะว่า เอาไปเสี่ยงมั่งแล้วฝันว่าขายลูกชิ้นอยู่เบิดคืน
อืม
<laughs> แสดงว่า ขายแล้วขายลูกชิ้นอยู่เบิดคืนเนาะ729
แต่ว่ามาขายถือแล้วมื้อนี้
ถือแล้วมื้อนี้น่ะ ขอยบ่คิดว่าฝันว่าสิมาพ้อผู้บ่าวซุม YouTube เด้บัดนี้ <laughs> ฝันว่าได้มาขายลูกชิ้นเนาะเว้ย เลขถือคักๆแล้ว
มาแจก
อืม
มาแจกลูกชิ้น
729
มาแจกว่าซั่นมาแจกเลขว่าซั่นซะเนาะ นั่นน่ะ ก็บ่ได้ไปไส
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นอีก
รอสักครู่นะคะ
เขียนให้นะครับมาเขียน
ผู้ใดถนัดด่าก็ด่าไปโลดนะคะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดด่าก็บ่ถือดอกเลขน่ะ
เออ
เออข่อยสิบอกเลย
อืม
เห็นแต่ YouTube ว่ามาขี้ต้มขี้ตั๋วผู้ใดขี้ต้มขี้ตั๋วผู้ใดได้ให้ข่อยเว้าแน่เออเงินไผเงินมันเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า อืม
เออ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะพลาดไป ให้เข้าใจว่าคำว่าแนวทางเนาะ
แค่นั้นเหรอ อืม
เฮาก็บ่รู้ว่าตัวใดตัวใดความเฮาคนเฮาเนี่ยมันก็ต้องมีความคิดและความฝันแม่นบ่
อ่ะโจ้หน่อยครับเลขฝัน
นี่ละ อันนี้เลขฝันค่ะ พี่น้อง
เลขฝันเลขฝัน อันนี้เลขฝัน
แม่นได้ตัวเดียวซะนี่
729
แม่น อันนี้ของพี่บ้าเลย
อันนี้คือฝัน
นี่
ฝันของพี่บ้าเพิ่นมาซื้อไว้ในเด้อ729ว่าซั่น มันมาออกลาวซะก่อนเมื่อคืน79
729ความฝันของเจ๊จินดา
แม่น
อ้าวทีนี้รับ101เอามาคู่กันเลยครับ
อันนี้รับร้อยเอ็ด
อืม
พี่น้องให้เข้าใจเด้อ
อืม
อันนี้ของเจ๊จินดา อันนี้ของผู้อื่นเพิ่นฝากมาค่ะ
อืม
อันนี้บ่แม่นหลายโตเด้อ
อยู่ในคลิปเดียว
อืม
อยู่ในคลิปเดียว
แต่ว่ามีสองอาจารย์
นะ
มีสองอาจารย์มีคนเพิ่นฝากมาให้เจ๊จินดาซื้อ
อืม อืม
ตัวนี้น่ะงวดมึงแล้วเพิ่นฝากมา145เลขบ่สวย แต่ว่ามันออก งวดนี้เพิ่นส่งมาเมื่อเช้า386เนาะ อันนี้เป็นเลขความฝันพี่บาก็คือ729จ้ะ
โอเคครับเฮงๆรวยๆปังๆกันครับ
นี่แหละ เฮงๆรวยๆปังๆ ขอให้ได้มีเงินเล่นปีใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> เออนะคะ นี่แหละ เห็นไป ชัดบ่
งวดที่ผ่าน
ชัดครับ
ชัดครับ
มาก็
ผม
ชัดครับชัดเจน
ครับ
เอา
นะครับ
ขอบคุณครับ
ผู้ใดเบิ่งผีบ้าให้ถือเลขใส่ปีใหม่เด้อพี่น้อง นี่แหละค่ะ เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับ
รับเรียบร้อยแล้วครับ
เอาเฮงๆค่ะ